สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพา บันทึกบุญนะคะพี่น้อง บันทึกบุญวันนี้เราจะ สวดบทคาถาชินบัญชรนะคะ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องบูชาพระรัตนตรัยกราบพระรัตนตรัยแล้วก็ขอพระลา ขอขมาพระรัตนตรัยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะพี่น้อง อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังทิวาเทมิ ตวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ วันทามิพุทธังสัพพังเมตุสังคตเมพันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมตุสังคตเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพังเมตุสังคตเมพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ คาถาชินบัญชรนะคะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสาวาหานังจตุสัจจาสะพังละสังเยปิวิงสุนาลาสาภาตันหังกาลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปิตาไมหังมัตตัดเกเตโมนิสลาสีโสปิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโสปิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากาโลหาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโยปิภาคัสมิงโมคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกันสัพโปจมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิเพคาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาลกัสสะโปเทโลมเหสีจิตตะวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปสิสาสิคุณากะโล ปุณโนอังคุมาลุจะอุปลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติ ลากามามะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชีนาสาวกาเอเตสีติมหาเถรา ทิตาวันโตชิโนลสาชลันตาสีละเตเชนะ อังคามังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตะสุตกังทาชาคังปัญจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมปริดันจะอานาลิยาสุตกังอากาเสชานังอาสิเสสาปาการะสันติตา ชินานาวสัตยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาสีฉัน ชาตาภาลิ พาหิรชัตตุปัทวาอเสสาวิยังยันตุอนันตชินาเตชะสาวสตุเมสกิเจนะสทาสัมพุชเล ทินามราชัมหิวิหารันตังมหิตเลสภาตาเลนปาลินตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุรโขจินานุภาเวนะชิตุปโทธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะ จิตันตลายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินาปัญชาเลติชินาปัญชาลากาฐานิติตา อรหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิตุโคโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปชาโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำไว้แก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันต่อไปเลย แม้กรรมใดที่ใครทำไว้แก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้า บุตรหลานตลอดวงศาคณาญาติและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญประสบแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาปาติปนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตุโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคลุปัชฌายาจริยนังโหตุสุขิตาโหตุคลุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวานังโหตุสุขตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุสุขตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญแห่งด้วยอำนาจ บุญนี้ด้วยเทอญสาธุ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ